น้ยน่นนี่นี่ได้อยู่นอะนี่นี่ดินเตะแบบนี้น่ะ กงเลยบบานี้กลับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ดิตามมัชมมาพบมาขอกันเชื่นเคยพี่น้องเลยวันนี้ก็ โลป้าอะไรมันนี่ก็ได้หาเห็ดมันนี่สองเท้าคือเก่าพี่น้องเลยหาเห็ดหาเห็ดเพาะก็จะกี่ใดหรือบ่อไรลองหาบุ้งก่อนเพราะว่าสองนี่เห็ดเพาะเออแล้วไปมื้อก้อนนี่กับพ่อจะได้แกงบ่ได้ลายนะอืมตัดก็ได้แต่ได้ดีทุกทุกคนเหลี่ยมกองเนาะไปหาเห็ดนะฮะ เห็ดกาายแบนีนะนี่เห็ดขนาดานี้จะอยู่ตามทีดินนทุกคนมีเตะมีเห็ดพุยนัวนี ได้อยูน่นะนี่นี่ดินเตะแบบนี้นะนี่ตอนนี้ก็มาเฝ้าเธอละพี่น้องไอ้ที่จริงก็มาก็หอดตะเวนนี่ได้พี่น้องไอ้ก็มาแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวทงานหาปานกันหน้า ก็เลยค้ำนะเอวันนี้ก็มา,าเฮ็ดกินก่อนบันนี้แหงหน่อไม้ชื่อชื่อเฮ็ดเพาะพี่น้องเอ้ยเอาหน่อไม้มาดวงหนึ่งหน,น่อไม้อันนี้หน่อไม้ฟูเอาหน่อไม้หนังเฮ็ดก็ได้พ่อแกงยู่งหน่อยนี้ก็มีพ่อลายได้พอ่อพ่อจะพอจะได้กินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพาะแต่คุดจีร้มาน,นัน่มนะนี่จีร้ก็ นี่แหละแต่ละมือก็ข้ามาแล้วก็แม่งแม่งวางห้องเซลนนอกม้่ กัน้ำไม้ดนเดียวหนือวน้ำไม้กับบรหลาย ามน้าไม้แก็อินตามคมักเพืมันพี่น้องเอ้ยบางคนก็มักตอนใหญ่บางคนก็มักตอนน้อยแล้วแล้วก็สิประมาณนี้นะมันก็หลายเติบดงนึงก็ได้เอาทั้งบองทั้งอันนั้นมันบองมันก็ได้ตัวหลายเติบนะดงนึง่นี้ เอ,เออหล่อนเสือบาดนี้ต้มแกงหน่อไม้ติดกุ้งแกงหน่อไม้ท่เฮ็ดต่อมาคูดตินเห็ดต่อบาดนี้นะเพราะว่าเห็ดนี้มันนะนะ กีดินมันมันติดอยู่ก็มีไดลเรามอโดนที่ฝนรับที่ฝนหรังใเราเข้าดีใช่หลเราเราเราต้องพูดอีกฝั่งนี่ไ่เดี๋ยวนี้มันพูดแล้วเดี๋ยนี่ยดิเกาเ่าหลายหาูยังง นี่ประมาณนี้นะมันยังอยู่นี่มันไม่อ้อนะนี่คูนอ่อคูนเอยแล้วก็ผ้าได้นี่น่อยจุดเพ่งเห็ด้อกินเลือดที่ลายได้บน้อ ไม่่ต้อองชวันนี้มาตับเจียวไป็น้อยเจียวก็เอามามาคิดซีมาเอาเกลลงไปตํำเลยบ้าน เออสมอเลยนะนอ่ะบัดนี้มาตำจะนั่งโต๊อบัดนี้นะนี่จะนั่งฮะใบยานางลงไปเขเบอลงไป

แตะน้ำมันไม่มีนะ้องนะตอนมันทิมทิมโอ้อน,นี่ก็พริแล้วพี่น้องเลย เพาะนะเพาะแล้วก็มีจิปโอมนำจะเอาเ็พาะลงเล้วันนี้ได้เพาะลงเลยวานนี้เพาะกามีได้ลายก็ตาได้แกงพี่น้องเลยเอาเพาะลงแล้วก็ตามโดยน้ำ

พี่น้อยปุ้ปงบะนี่เอานี่ตัวตักแลี้วพี่น้องนะแกงหน่อไม้เชื้อห็ดเพาะแล้วก็มีจีปโป้มนำนะน,นี่มาลุยบะนี้ จับอื่องดีไหมผมไม่ชอบจับเอื้่งจับเอาตอนตอนจีบบ่มน้ำอ๋อคมตอนเห็ดเพาะนำ้ำเอาทีเดียวเลย จงังไรมันหอนมามามาเน้องมาเช็ๆเช็เดี๋ยว Okay. Đi gần nó gần chưa? Ừ. Ừ, ở dưới đó. ละพี่น้องเอ้ยอาหารการกินระประมาณนี้เลย่ละมือก่ะมึหงหางายมึหงหาเนอือ ได้เห็นืูเข้าอะไรเนาะเอออิจาแต่ละน้อยเลยนี่อืมผันอืมขายขึ้สองขายขุ้พันทำเหาือนเขากับไม่ไม่ขายซื้อ่ะไอ้สื่ออะไรก็ยังไม่เข้มเงนุ่มๆหมะ ไม่นสนอลงลู่เอาากินข้าวกินน้ำอิ่มพี่น้องเ้ยเอาสันกะคลิปนี้กาจีเอาสันนี้เลยนะกขอขอบใจทุกการติดตามหับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพืเอ่อเออบ่รยามีกำลังใจพี่น้องเลยเอาบายบาย จำน,นี้ก่อน